เสียงนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตสวัสดีเป็นทางการกับทุกท่านนะครับหลังจากที่เราไปยืนบนเวที l o อกออนเดอะบีชมาช่วงหนึ่งนะครับก็คงจะมีหลายๆท่านได้ไปดูวันนั้นนะแล้วก็จนมาถึงวันนี้เราก็ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งจากพี่เต๋านะครับแล้วก็ได้มายืนบนเวทีกับ รามาจา์ทั้งหลายทั้งพี่เตา๋าทั้งคุณตุ้มทั้งคุณดุลน,นะฮะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีมีโอกาสมาวันนี้แล้วก็หลายๆท่านก็คงจะนอกจากแฟนของสยามแฟนเกนสไตล์ก็คงจะมีแฟนของสวีทล็อกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยถือโอกาสฝากวงเราไปด้วยอีกสักวงหนึ่งแล้วกันนะฮะร,รวมทั้งเพจด้วยในเพจก็จะมี มีเพลงหลายๆเพลงที่เราเล่นๆกันนะเราก็เอาไปลงในนั้นนะครับหลายๆท่านก็เข้าไปคุยกันในนั้นก็ได้หรือจะไปทิ้งาลายชื่อเพลงที่อยากจะฟังถ้าเรามีโอกาสเราเราทำได้เราก็จะทำให้ฟังนะครับก็จะไปซ้อมกันอยู่ในนั้นนะครับก็คนคนละบ,บรรยากาศกักบล็อกออนเดอะบีชเนาะที่นี่ก็โหผมอ,อบอุ่นมากเลยนะใกล้ชิดมากเลย สนุกด้วยนะฮะแล้วก็โหตื่นเต้นไม่ค่อยได้ยืนบนเวทีแบบนี้นะครับก็หวังว่าคงจะชอบนะครับเพราะว่าก็มีมีทั้งได้บ้างหลุดบ้างกระตุยกระจายกันไปเลยนะฮะเดี๋ยวขอเวลาตั้งตั้งตั้งเสียงนิดนึงนะครับพร้อมไหมครับ a n dead o f o บ d ุ่ e r o วดวิลคัตย์ที่น่าช child thank you อะนะครับม ah, ีมีมีมีเพลงที่กำลังจะเล่นให้นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับผมขออนุญาตมอบให้กับทุกท่านในที่นี้เลยนะครับพวกคุณแบบสุดยอดนะครับ you are some kind of wonderful To hold up some money. I don't need to be by car. I got everything that a man could want. I get more than I could let for. I don't have to run around. I don't have to stay out all night. But we got the sweet, sweet, warm woman, and she know how to treat me right. Well, my baby it's all right จากช่วงแรกที่เราเล่นนะครับจะเพลง Are You Ready อยู่ในรับ,บ้มแรกของการฟังแล้ะร o อนะครับในชุด In Time ถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือ On Time เนี่ย In Time หรือ On Time เนี่ย On Time, on time. แล้วต่อมาด้วยเพลงของการฟังอีกเพลงที่สองก็คือพระนนทหน้าปกแดงนะครับเขาเรียกว่าหน้าปกแดงนะฮะ แล้วก็ต่อมาคือ Heartbreaker ก็อยู่ในชุดแรกเหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิดส่วนเพลงแรกก็คือ Frankenstein นะครับของ Edgar า e n t ว r เชอร์ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำเสนอต่อไปเรื่อยๆทนฟังหน่อยนะครับ